วันนี้หมอก็จะมาเล่าวิธีการกินมะเขือเทศที่จะทำให้ผิวเรามันได้ประโยชน์มากที่สุดเนาะ คือทุกคนนะก็จะรู้อยู่แล้วว่า มะเขือเทศเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็มันช่วยทำให้ ผิวเราดีขึ้นได้เนาะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะรู้เพิ่มไปมากอีกว่าอีมะเขือเทศนะมันก็จะมีไลโคปีนนะ ไลโคปีนเนี่ยก็จะเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A นะครับ แล้วก็มันก็จะช่วยฟื้นฟูผิวเวลาที่ผิวเราได้รับการ ทำอันตรายจากแสงแดดนะครับ ประโยชน์จากมะเขือเทศเนี่ยก็ทำให้หลายคนเนี่ยก็จะไปหาซื้อ น้ำผลไม้มากินเนาะน้ำผลไม้ที่เขานิยมกินกันก็คือมะเขือเทศดอยคำนะครับที่เห็นว่าขายดีแล้วก็คนมักจะซื้อมากินเพื่อให้ผิวขาวมากขึ้นเนาะแล้วก็มีหลายคนก็กินแล้วก็แบบรีวิวในพันทิปใน YouTube บ้างนะครับ บอกว่าแบบกินแล้วรู้สึกผิวใสขึ้น ผิวลื่นขึ้นนะตัวหมอเองก็เคยกินนะครับ แต่ว่าก็ไม่เคยทำวิจัยอย่างจริงจังเกี่ยวกับอีมะเขือเทศดอยคำนะครับว่ามันดีจริงหรือเปล่า แต่ว่าถ้าพูดจากความรู้สึกจริง ๆนะครับถ้าพูดจากความรู้สึกจริง ๆ หมอก็รู้สึกว่าผิวมันก็ดีขึ้นจริงนะจากการที่กินทุกวันวันละ1กล่องติดต่อกันประมาณ1เดือนนะครับ แต่ว่าวันนี้หมอจะไม่ได้มาพูดเรื่องอีมะเขือเทศดอยคำนะครับ แต่ว่าจะพูดเรื่องวิธีการกินมะเขือเทศให้ได้สารไลโคปีนออกมาเพื่อฟื้นฟูผิวจากการถูกแสงแดดได้มากที่สุดนะครับ เรื่องนี้หมอก็เพิ่งรู้มาเหมือนกันเนาะเพิ่งได้เข้าคอร์สเข้าเรียนคอร์สติวเกี่ยวกับ anti aging นะครับ ก็ เขาบอกว่าวิธีการกินมะเขือเทศให้ได้ประโยชน์มากที่สุด หรือว่าให้ได้ไลโคปีนมากที่สุดอ่ะไม่ใช่การกินมะเขือเทศสดๆนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นการกินมะเขือเทศที่ผ่านการทำให้เกิดความร้อนมาแล้วนะครับ ก็ เหมือนมะเขือเทศที่เรากินในสลัดนะครับ ที่เขาจะเอาไปปิ้ง หรือว่าจะเอาไป เขาเรียกว่าไปจี่ในเตาไฟแล้วให้มันร้อนมากขึ้นนะครับ การที่ทำให้มะเขือเทศได้รับความร้อนนะครับ มันจะทำให้มะเขือเทศน่ะปลดปล่อยไลโคปีนออกมามากขึ้นนะครับทำให้ผิวเราเนี่ยได้รับประโยชน์จากไลโคปีนมากขึ้นนะครับ จริงๆก็มีแค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ